ตอนนี้ผมเห็นเป้าหมายแล้วนะครับ เป็นกบโคมนะครับท่านผู้ชม อ่ะ เดี๋ยวตามบ่าวเจ๋งมาเบิ่งนะครับ มื้อนี้สิพามาไต่กบโคมนะครับ นี่ครับ ดีแต่ว่าครับโคมนี่ครับ โคมบ่อยู่หว่างน้ำนะครับ ก็เลยได้ถ่ายทำสะดวกแหน่นะครับ อ่ะ เดี๋ยวพี่น้องมาลุ้นกันว่าจะตัวใหญ่บ่นะครับ นี่ครับผม อ่ะ หมูบแล้วนะครับ ตอนนี้ครับ หมูบแล้วนะครับ นานๆ มาถ่ายทำให้พี่ๆ ให้น้องได้เบิ่งกันนะครับ เรียบร้อยครับ นี่ครับ จับกบโคมนะครับ จับเทื่อละสองโตนะครับ กบกำลังโคมนะครับ ตอนนี้ประมาณตี 2 นะครับ อ่ะ โคมแรกนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นโคมต่อไปครับ ตอนนี้ผมมาพ้ออีกโคมหนึ่งแล้วนะครับ นี่ครับ มุบลงนะครับ แต่ก็บ่ฮู้ว่าโตใหญ่บ่นะครับเด้อ พี่ๆ น้องๆ อ่ะ ไต่กบโคมนะครับ ตี 2 นะครับ นี่ครับ แบบอีสาน ภูมิปัญญาอีสาน นี่ครับ จับได้เทื่อละสองตัวนะครับ นี่ครับ ไต่กบโคมนำครับ นำท่งนำไฮ่นำนานะครับ พุ้นโคมหนึ่งครับ เดี๋ยวเอาตัวนี้แล้วก่อนนะครับ ผมเห็นอีกโคมหนึ่งแล้วครับ พี่ๆ น้องๆ นี่เป็นโคมที่สองนะครับ เจออีกโคมแล้วครับผม เดี๋ยวมาเบิ่งนะครับ มาลุ้นกันครับ พี่ๆ น้องๆ ครับ จะตัวใหญ่หรือตัวน้อยนะครับ เจออีกโคมแล้ว อยู่ไสล่ะ พี่ ไสน้อ ยังดีอยู่นี่เมื่อกี้นี่ เออ บ่แม่นโคมครับ ตัวนี้เป็นกบผู้นะครับ ดีครับ อยู่ตัวเดียว เอ๊ะ ก็บ่มีกบ เอ๊ะ ตัวหนึ่ง อยู่ตัวเดียวนะครับ ตัวนี้ เป็นกบแม่นะครับ แต่บ่ใหญ่แฮงนะครับ มันหมานครับ อยู่กันไปยาวๆ เลยครับผม เจออีกโคมนะครับเมื่อกี้ ใช่ล่ะ เจออีกโคมนะครับเมื่อกี้ อยู่แถวๆ นี่แหละครับเมื่อกี้ ผมแนมมาเมื่อกี้นะครับท่านผู้ชม ใส่น้อ เนี่ยมาเมื่อกี้อยู่แถวๆ นี้แหละครับ เพราะว่าต้องเข้าฮั้วหนามบักขะจักนะครับเมื่อกี้ เห็นแต่ตานะครับเมื่อกี้ เห็นไปไสน้อโคมนี่ โอ้ นี่ นี่ นี่ครับ ท่านผู้ชม นี่ครับ สองตัวครับ แต่กบแม่บ่ค่อยใหญ่นะครับ อยู่ไฮ่นี่นะครับ รู้สึกว่าจะบ่ค่อยใหญ่ปานใดนะครับ โตบ่ค่อยใหญ่ปานใดนะครับ อ่ะ สำหรับมื้อนี้ก็อำลาด้วยคลิปนี้นะครับ พี่ๆ น้องๆ ผมก็มาถ่ายทำให้พี่ให้น้องได้เบิ่ง พอได้สนุกนะครับ วิถีอีสานนะครับ หากินหาอยากนะครับ สไตล์บ่าวเจ๋งนะครับผม ครับ หมานไผหมานมันครับ ไว้เจอกันมื้อหน้าครับ มื้อนี้สวัสดีครับ